สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัติการแก้วคงสุข ชื่อเล่นชื่อน้องพลอยค่ะ วันนี้ที่โรงเรียนบ้านบางกล่ำของเรา มีการจัดกิจกรรม รักโคมไฟ หนึ่ง การเรียนรู้ระบบนิเวศ สอง การเรียนรู้ การทำบัญชีครัวเรือน สาม การเรียนรู้ เศรษฐกิจพอเพียง สี่ การปลูกต้นไม้ ห้า การทำน้ำหมักชีวภาพ หก การปล่อยปลา เจ็ด เพลงเรือบางกล่ำค่ะ ขอบคุณค่ะ
นักเรียนทั้งหมดนะคะแล้ว สวัสดีครับ ทีนี้นะคะ เรื่องระบบนิเวศเนี่ยเราไปมาแล้ว ระบบนิเวศที่เราไปที่ไหนลูก ระบบนิเวศหมายถึงอะไร หมายถึงอะไรคะสิ่งมีชีวิตเนี่ยดูในภาพนี้ ภาพนี้ก็คือมีอะไรบ้างคะ มีอะไรบ้างลูก อ่ามีสัตว์สัตว์นั่นคืออะไรอ่ะ อ่ามีเป็ดมี มีเต่า มีเต่า มี อ่ามีปลาระบบนิเวศเนี่ยมีทั้งผู้ผลิต ผู้บริโภค ผู้ย่อยสลายใช่ไหมทีนี้อ่าลองบอกคุณครูสิผู้คนละอย่าง อ่าผู้ผลิตมีอะไรบ้างใครตอบได้ ในนี้ในระบบเนี้ยผู้ผลิตมีอะไรบ้างลูก อ่าอะไรคะ อะไรคะ อ่าบัวถูกต้องเก่งมากเลยค่ะออกคนอื่นอีก อะไรคะจอม อะไรคะ อ่าต้นไม้อ่าเก่งมากเลย
อยากให้ตอบภาษาอังกฤษ
หญ้าครับ อะไรนะคะ หญ้าครับ อ่าหญ้าอ่าถูกต้องเก่งมากเลยค่ะ อ่าทีนี้ผู้บริโภค ผู้บริโภคมีอะไรบ้าง อะไรคะจอม อะไรคะ เป็ดคุณได้ยินว่าเห็ด เป็ดนะคะ ลิงคนอื่นล่ะผู้หญิงอ่ะผู้หญิงเต่าอะไรอีกคะ ปลา อะไรอีก
อันนี้ได้ไหมลูก
พูด
Tree good job Tree ก็คือ
ต่ออ่า
ต้นไม้นะคะ ลูกออสอ่านออกไหมลูกสองพยางค์ Good job tadpole โอเค tadpole ลูกออสนะคะ อันนี้ง่ายๆ
กิจการทุกเรื่องนะลูกนะ จะ มีเงินเหลือจากกิจการรุ่งเรืองหรือว่าเราจะปิดตัว อยู่ที่อะไรลูก เรื่องการทำบัญชี รับจ่ายครัวเรือนนะลูก นะทำไมเราขายดี เรื่องไปซื้อกู้เงิน ซื้อเสื้อสวยๆแพงๆ ถ้าบัญชีรับจ่ายมีประโยชน์อย่างไร มีประโยชน์อย่างไรลูก
จะได้รู้เงินเก็บ
ทำจะได้รู้ว่ามีเงิน
เก็บเท่าไหร่
เก็บเท่าไหร่ในการที่เราจะรู้ว่ามีเงินเก็บเท่าไหร่เราจะต้องทราบมาจากอะไรลูก ว่ารับเท่าไหร่ จ่ายเท่าไหร่แล้วมันเหลือเท่าไหร่นะคะลูก เพราะฉะนั้นลูกเนี่ยต้องฝึกฝึกทำอันตรงนี้นะคะแล้วต่อไปลูกจะเป็นเถ้าแก่น้อยกันทุกคนเลยค่ะสวัสดีค่ะ
นักเรียนหมดแล้วครับ ขอบคุณครับคุณครู
กิจพอเพียงแล้วใช่ไหมคะทีนี้ เราก็เอาน้ำหมักที่เราทำเมื่อกี้ใช่ไหมคะมาปลูกผัก มาปลูกวันนี้ปลูกอะไรคะ
มะเขือเทศ
มะ
มะเขือ
มะเขือ
มะเขือนะคะ
เออมะเขือ
ซึ่งเราบูรณาการกับวิชางาน งานเกษตรนะคะการงานวิชาการงาน
มันจะได้สัมพันธ์กับเศรษฐกิจพอเพียงที่เราเรียนรู้ในเรื่องของที่เราไปรับพงไพรกันใช่ไหมครับ
เยี่ยม
อ่า นี้ก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นะครับ
เขาเรียกว่าต่อยอดนะคะ ต่อยอดเกี่ยวกับการนำมาใช้ในชีวิตประจำวันเดี๋ยวให้ลูก ช่วยกันปลูกนะคะ
อ่ะขั้นตอนแรกเป็นไงครับ ขั้นตอนแรกในการปลูก ปลูกปลูกปลูกผัก
ปัญญา
เราต้องเตรียมดินก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าทีนี้ในในที่นี้เราเห็นสภาพแล้วเป็นไง เราต้องทำไงก่อนครับ กำจัด
หญ้าวัชพืช
กำจัดวัชพืชก่อนใช่ไหมครับ อ่ากำจัดวัชพืชก่อน แล้วก็ มากำจัดวัชพืชกันนะครับ เอาก็ ถากหญ้ากันอ่ะ
ผู้หญิงลูกเอาไว้นั้นออกสิลูก ในกระถางนั้นเอามาไว้ข้างนอกนะ เดี๋ยว
เมื่อเราทำการอะไรลูก นะ เตรียมดินโดยการถากหญ้าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับจากนั้นแล้วก็ พรวนนะครับเพื่อที่จะเอาผักที่เราเตรียมไว้เนี่ยมาปลูกเป็นไงสภาพดินตอนนี้เป็นไงปลูกได้ยัง ยังไม่ได้เราต้องทำการพรวนก่อนนะครับอ่ะลงมือเลยพรวนดินในแปลงเพื่อที่จะทำการปลูกผักนะครับ มันเป็นลูกลูก ก็จะเริ่มลงมือในการปลูกนะครับโดยวันนี้เราจะปลูกต้นอะไรกัน อ่าปลูกต้นมะเขือกันนะครับโดยเป็นไงครับขุดหลุมกะระยะห่างพอสมควรนะครับ อ่ะ เอาอะไรแม่นเลยอืม อืม
จบนั่งกันละ
เทปได้แล้วหลุมนั้นครูขุดไปแล้วไปหลุมอื่นไปลูกไปเมื่อเราเตรียมหลุมในการที่จะปลูกต้นไม้เสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องเอาปุ๋ยมารองหลุมสักนิดนึงก่อนนะลูกนะ โดยนี้เราใช้อะไรรองตัวนี้เรียกว่าอะไร ตัวนี้อะไรครับ
พี่ไก่
เออขี้ไก่ หรือเราจะเอาน้ำหมักที่เราเตรียมเตรียมไว้เมื่อกี้ได้เหมือนกันนะครับ ลองหลุมก่อนนะครับ
ยายโบได้กี่ไก่ก่อน
โรยโรย
โอ้เก่งเว้ยเอาเลยตรงกลางเลยครับนั่นแหละ แล้วก็ดินมันที่ที่ขุดเมื่อกี้ขอบขอบเกลี่ยลงมาให้ทั่วเลยครับด้านหน้าด้วยลูกด้านหน้าด้วยข้างหน้ากีตาร์นะลูก ที่ขอบแปลงนั้นนั่นแหละเอาลงมาเลย น้องพลอยวางตัวให้ตรงนะครับลูกแล้วกดดินให้แน่นๆนิดนึง อ่าเสร็จแล้วน้องอิงปลูกยัง
ปั๊ม โบโบแรงด้วย เราทุ่มเลยหัวนั่งเบาๆอันนี้ดูเลย หลงแก้ไปหลงลัว
เคยกินไหม เคยกินอร่อยไหม อร่อยครับเสียดายที่สวนหมดแล้ว เนาะน้าแช่เย็นมาแล้วเหตุผลที่น้าปลูกเนี่ยรู้ไหมว่าหมอนเบอร์รี่ประโยชน์ของหมอนเบอร์รี่เป็นยังไงมั่ง ประโยชน์มันประโยชน์มัน อร่อยอย่างเดียวใช่ไหมไม่ใช่ เนาะมันเป็นสีม่วงใช่ไหม เออนะฉะนั้นคุณค่าทางอาหารมันค่อนข้างเรื่องของการไปทำอะไร antioxidant คือป้องกัน เซลล์มะเร็ง การขับถ่ายอะไรพวกนี้นะสร้างความอีกอย่างให้กับร่างกายเลยนะนี่คือหมอนเบอร์รี่ที่น้าปลูกขึ้นมานะแบบอินทรีย์เลยนะ ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีด้วยนะทำให้มันเนี่ย ไม่มีตัวป้องกันตัวเองพูดง่ายๆว่าหนอนจะลงกินก็กินเนาะไก่ขึ้นไปซนก็มีทำให้พูดง่ายๆว่านี่คือเกษตรที่ปลอดภัยที่ที่น้าเนี่ยปลูกไว้กิน อีกหน่อยเขาก็โตกินได้
ความรู้ ความรู้ไปไหนเร็ว อะไรคะ ฮะมันมีสามห่วงห่วงที่หนึ่งก็คือ พอ พอเพียง มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันใช่ไหมคะแล้วก็มีสองเงื่อนไขก็คือหนึ่งเงื่อนไขความรู้และเงื่อนไขคุณธรรมใช่ไหมคะเนี่ยก็คือเป็นพระราชดำริที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยให้เราเอาไปใช้ในการ ในการอะไรคะ ในการดำเนินชีวิต ใช่ไหมให้เราใช้ชีวิตแบบพอเพียงก็คือใช้ สิ่งต่างๆที่มีอยู่เนี่ยให้คุ้มค่าให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเราแล้วก็ต่อสังคม นะคะทีนี้ ในบ้านเรือนเราเนี่ย มีเมื่อสิ่งของที่เราใช้แล้วเนี่ยมีเยอะแยะเลยใช่ไหมที่เราไม่ใช้อย่างเช่นอะไรบ้างลูก อะไรบ้างที่ลูกไม่ใช้แล้วที่ลูกคิดว่าเออ ที่เราสามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้ อ่าเศษผักเศษผลไม้ต่างๆเนี่ยเราเอาเราก็สามารถเอามาทำอะไรได้บ้าง อ่าเอามาทำน้ำหมักใช่ไหมนอกจากน้ำหมักแล้วทำอะไรอีก ปุ๋ยใช่ไหมปุ๋ยชีวภาพโดยที่เราเนี่ยเอาสิ่งของเหล่านี้ที่มีอยู่ใน ใช้ให้เกิดประโยชน์ ต่อตนเองและก็ต่อครอบครัวด้วยเอาไว้แค่นี้ค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู
อ๋อยังมีอีกยังมีอีก
นั่งก็ไปตา
เองเองกันนี้
เอาพี่ยอม เอาไปยอมอ่ะ พอหน่อยสามเป็น น้ำขึ้นมา เรียก
เออซึ่งกันนี่ลูกหยาบเอาเอาเอาลงเรือเลยเลยนะ
พี่หาพี่หาให้ผมดีกว่านะ
หรือว่าต่อเดี๋ยวเด็ก
เอออย่างนั้นได้ลูกตักได้ นั่นอะไรที่ลอยเป็นแท่งนั้นไม่ใช่ขยะแน่นอนเลย พลาสติกแท่งนะ นั่นแหละ
โอ้ยเดี๋ยวเจอรี่มาด้วย หัวน้องเรียนตั้งกูดี ต้องให้พี่ยอมมันมาเอาพี่ยอมเอาลงเอาลงตั้งไงนึกพี่ยอมเอาลง ปีกปีกแบบนี้ เออ อันนั้น ปีกเออ
เพลงเรือแหลมโพนะคะ อ่าเป็นฐานเพลงเรือแหลมโพจริงๆแล้วนะคะประวัตินี้คุณครูไม่ต้องพูดมากก็ได้เพราะว่า หลักสูตรท้องถิ่นของเรา ของโรงเรียนบ้านบางกล่ำเนี่ยก็เคยก็ทำเรื่องเพลงเรือแหลมโพเหมือนกันแล้ว พี่ๆก็เคยแต่งเพลงเรือใช่ไหมคะทีนี้เพลงเรือที่ เราจะแต่งกันในวันนี้วันนี้นะคะคุณครูจะสอนเรื่องการแต่งเพลงเรือแต่ว่าเรามาทบทวน สัมผัสของเพลงเรือกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประวัติเพลงเรือในสมัยก่อนเราเล่นกันช่วงไหนลูก เพลงเรือชื่อมันก็บอกว่าเพลงเรือเพราะฉะนั้นถ้าน้ำแห้งเพลงเรือเล่นได้ไหม ไม่ได้เรานิยมเล่นกันในฤดูน้ำหลาก โดยเฉพาะเพลงเรือเนี่ย ต้นกำเนิดมันเกิดขึ้นใกล้ๆบ้านเราตรงนี้เอง เพลงเรือมันชื่อว่าเพลงเรือแหลมโพอ้าววรรคต่อไปใครจะช่วย ร้องรำเพลงเรือตรงนี้ก็จะต้องลงท้ายด้วยสาระ สาระอะไรคะ สาระเอือ หรือว่าใครว่าอ้าวสระเอือไปยากจัง เปลี่ยนเราชาวบางกล่ำมี อ่าเราชาวบางกล่ำ มีลำคงคาได้ไหมคะลำคงคาคืออะไรอ่ะ ลำคลองเออลำคลองแต่ ทิ้งแล้วแล่แล้วก็ไปต่อนะคะอ้าวทีนี้เรามาแต่งกันรักคงไพรนะคะวรรคที่หนึ่งวรรคที่หนึ่ง พักอ่ะร่วมกันรักษา รักษาอะไรเหรอรักษาอะไรร่วมกันรักษาเข้าเข้าแล้วเข้าข่ายแล้วเข้าข่ายแล้ว พอร่วมกันรักษาแสดงว่าเข้าข่ายรักคงไพรอ้าว เพื่อลูกหลานเราตรงนี้มีบังคับสัมผัสไหมคะ ไม่มีเพราะฉะนั้นน้องกีตาร์บอกว่าช่วยกันรักษาเพื่อลูกหลานเราได้ไหมคะ ได้ไหมคะได้เพราะตรงนี้มันไม่ต้องมี สัมผัสใช่ไหมคะอ่าเพื่อลูกหลานเราได้กี่วรรคแล้วเมื่อกี้วรรคที่หนึ่ง เราชาว บางกล่ำ มีลำ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัติการแก้วคงสุข ชื่อเล่นชื่อน้องพลอยค่ะ วันนี้ที่โรงเรียนบ้านบางกล่ำของเรามีการจัดกิจกรรมรักพงไพรเพื่อเป็นการอนุรักษ์ป่าชายเลน ทางโรงเรียนบ้านบางกล่ำจึงมีเพลงเรือบางกล่ำมานำเสนอ ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทักทายผู้ฟังที่นั่งทางใต้ ทักทายผู้ฟัง ทั้งหญิงทั้งชายมาไปที่มา ทั้งหญิงทั้งชาย เราชาวบางกลางมีรำคงค่า เราชาวบางกลาง รวมกันรักษาเพื่อลูกหลานเรา รวมกันรักษา ลอยปลาเก็บหญ้ารักษานิเวศ ลอยปลาเก็บหญ้า รักษานิเวศคนในประเทศมีกินมีใช้ ถูกแล้วแล จริงแล้วแลมีกินมีใช้ คนในประเทศ มีกินมีใช้ ตามหลักปรัชญาราชาให้ไว ถูกแล้วแล จริงแล้วแลราชาให้ไว ตามหลักปรัชญา ราชาให้ไว น้องนำมาใช้อยู่ได้ด้วยตน ถูกแล้วแล จริงแล้วแลอยู่ได้ด้วยตน น้องนำมาใช้ อยู่ได้ด้วยตน รักสิ่งแวดล้อมพร้อมใจปลูกป่า ถูกแล้วแล จริงแล้วแลพร้อมใจปลูกป่า รักสิ่งแวดล้อม พร้อมใจปลูกป่า ดูแลรักษาให้ป่าชายเลน ถูกแล้วแล จริงแล้วแลให้ป่าชายเลน ดูแลรักษา ให้ป่าชายเลน ปลูกหอยปูปลา ไม้ชายเลน ถูกแล้วแล จริงแล้วแลมากมายชายเลน หอยปูปลา ไม้ชายเลน บางกำร่มเย็นเข็นไม่มี ถูกแล้วแล จริงแล้วแลทุกเข็นไม่มี บางกำร่มเย็น ทุกเข็นไม่มี พระราชดำรัสตรัสไว้หลายปี ถูกแล้วแล จริงแล้วแลตรัสไว้หลายปี พระราชดำรัส ตรัสไว้หลายปี อนุรักษ์ของดีชีวิตสุขเอ่ย ถูกแล้วแล จริงแล้วแลชีวิตสุขเอ่ย อนุรักษ์ของดี ชีวิตสุขเอ่ย อนุรักษ์ของดี ชีวิตสุขเอ่ย
ค่ะวันนี้กิจกรรม ค่ายเยาวชน รักพงไพรได้เสร็จสิ้นลงแล้วค่ะ ขอขอบคุณค่ะ